ในงาน ยี่สิบ ปีมาลีฮวนน่า ผมตั้งคำถามว่าเราจะทำอะไรฉลอง ยี่สิบ ปีมาลีฮวนน่า
ครับ
เรื่องที่หนึ่งก็คือ เราตั้งสำนักพิมพ์ทองไทย ได้ความเมตตาจากพี่ๆจากครูบาอาจารย์
อือฮึ
นะครับเขียนบทความเขียนคำนิยมเขียนคำอวยพรลงในหนังสือจากเพื่อนจากน้องต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นเล่มแรกแล้วก็สอง ก็ทำบันทึกการแสดงสดอย่างโฟก สามก็ คิดว่าจะทำรายการทีวีออนไลน์มาลีฮวนน่าทั้งหมดทั้งปวงไม่ว่าจะดนตรีกวีศิลปะและวัฒนธรรม มันก็คือการฟื้นมหาวิทยาลัยประถมศึกษาแห่งชาตินั่นแหละครับการฟื้นรากวัฒนธรรมให้กับแผ่นดินนี้เพื่อต่อแผ่นดินสะพานที่มันขาดไป
อืม ครับ
ให้มันเคลื่อนไป
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน เริดรถบลันดีน้ำแข็งโซดาคลาวอารมณ์พลานก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทอายเกลือน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฝันอำพรอ้อนลมชมดาวเอื้อมเด็ดบางดวงรวงพราวมาเล่ามาลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอนกอ โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาพอเล่ายิ้มยืนท่านสุนทรผู้ชิดบูรทัศน์หยัดยืนอยากขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย แดดอารมณ์อารมณ์แผ่วมันนั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงหรือไทยสายสุรา